สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 18 เดือนธันวาของปี 2564 นะคะ วันนี้ได้ไพ่9ถ้วย Knight of Cup นะคะ หมายถึงธาตุน้ำก็จะเป็นเรื่องราวของความรัก รักก็ รักซ้อนนะคะ หญิงที่จับได้ไพ่ใบนี้ก็จะหมายถึงพ่อม่ายหรือคนที่มีครอบครัวแล้ว แก้เคล็ดด้วยการคบสองคนนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะมีสองบ้าน มีแล้วมีอีก หรือไม่ก็หมายถึงชอบเพศเดียวกัน แต่ถ้าถามถึงเรื่องงานเขาก็จะเป็นคนมีความสามารถเฉพาะตัวเก่งรอบด้านนะคะ เก่งในสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักนะคะ แล้วก็หมายถึงงานเลี้ยง การกิน ถ้าถามถึงเรื่องการกินก็ถามเขาได้นะคะ เขาจะรู้ว่าร้านไหนอร่อย แล้วเขาก็จะเป็นคนที่มีความลับปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ถามถึงเรื่องความรัก ความรักก็ มีการคบซ้อนนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องการเงิน การเงินเขาก็ มีได้จากความสามารถของตัวเองนะคะ สามารถหยิบยื่นใครก็ได้ หยิบยืมใครมาก็ได้นะคะ ส่วนการงานเขาเป็นคนที่เก่งรอบด้านอยู่แล้วนะคะ เขามีความสุขกับงานที่ทำ แล้วก็ กินเก่งค่ะ เพราะเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในความสามารถของเขานะคะ เขาเป็นคนเก่งรอบด้านค่ะ แล้วก็ไพ่9ถ้วยก็เป็นลักษณะของคนที่ กินเก่ง มีความสุขในเรื่องการกิน แล้วก็ยังมีความสามารถเฉพาะตัว เป็นคนที่เก่งรอบด้านนะคะ แต่ต้องระวังสุขภาพนะคะ เพราะว่าบางทีการกินเยอะไปก็ทำให้อ้วนได้นะคะ เป็นคนที่มีความสุข ถ้วยนี่ก็หมายถึงความสุขก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่มีความสุข กับงานที่ทำ ก็คือ ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ แล้วสิ่งนั้นก็จะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นนะคะ ได้มาจากความรัก รักในงานที่ทำ ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ แล้วก็ทำให้เราภาคภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นนะคะ ถ้า